Just be floating, no provoking, 'cause the girls were revoking. Best thing for the recreation, to get the best girls in every nation.
You're listening to D J Bang Remix.
Our girls we promoting and supporting, and them love how we floating, hear them shouting. First class ticket invitation, girl from New York, England and Jamaica. Every day we be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, 'cause we want them how we play. More than gold and all and diamonds, girls, we need them every day. Recognize it, we pimping and we riding. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, 'cause we
ใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ อเวจี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรปิดตัวชุบนะครับผม ก็สามารถใช้ได้ทั้งไม้ทั้งมีดเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งตัวชุบแล้วก็ตัวปั๊มยานะครับผม ก็ไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดโปรแกรมไปนะครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์นะครับ ส่วนคีย์เนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ผมย้ำทุกคลิปเนาะ ว่าคีย์เนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ให้ทำการคลิกขวา run admin ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เปิดโปรแกรมด้วยการ run admin ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการเอาคีย์ที่เราซื้อมาจากในเว็บไซต์นะครับ มาใส่ได้เลยเนาะ อย่างนี้นะครับ ก๊อปมาแล้วคลิกขวาที่ตรงนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะวางให้เลยนะครับ แล้วก็กด enter ครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมจะให้เลือกนะครับ สองโหมดนะครับ ก็คือ toggle แล้วก็ hold นะครับ toggle คืออะไรก็คือเปิดปิดนะครับ กดครั้งนึงคือเปิด กดครั้งนึงคือปิดนะครับ hold คืออะไร hold ก็คือกดค้างเพื่อใช้งานนะครับ ก็ผมจะเล่นเป็นสองแล้วกัน แนะนำว่าถ้าใครชอบเนียนๆเนี่ยก็ใช้สองนะครับ หรือถ้าใครแบบขี้เกียจกดค้างก็ใช้หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นสองนะก็คือเนียนมาก กดเลขสองแล้วกด enter นะครับ จากนั้นรอโปรแกรมติดตั้งสักครู่นะครับจากนั้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมก็ให้เราเลือกปุ่มนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทุกปุ่มนะ A ถึง Z เลือกได้เลย ก็ผมจะเอาเป็นตัว E แล้วกันนะครับ ก็ใส่ E ไปนะครับ เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะครับ กด enter ครับ จากนั้นจะขึ้นแบบนี้นะครับ enjoy your game นะครับ use my cheat ก็คือได้แล้วเนาะ จากนั้นกด E ค้างเพื่อใช้งานนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม กด E ค้างนะครับ เป็นการเตะเนาะ ของมีดนะครับ นี่ครับ ก็สามารถเตะได้ทุกมุมเลยครับ เนี่ย หน้าหลังได้หมดเลยครับ เนี่ย ขอแค่อยู่ใกล้ๆเนาะ เตะได้หมดเลยครับ พอเราปล่อยปุ่ม E เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเตะไม่ได้นะครับ ถ้าปล่อยปุ่ม E เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ ส่วนของไม้นะครับ ก็มาดูของไม้กันเลยนะครับ ของไม้นี่ก็เป็นการตีลงไปเลยนะครับ ทั้งตัวชุบ ทั้งตัวปั๊มยาครับ ได้หมดเลยเนาะ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ เกรียนมาก คือเนียนๆได้เลยอะครับ เนี่ย ดูดิ กด E ค้างครับ ตี เนี่ย แค่นี้เลยครับ โคตรเกรียน เนี่ย โคตรเกรียนอะดูดิ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ทั้งไม้ทั้งมีดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ อเวจีช็อป ดอท คอม นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ